โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
นะ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องเพิร์ลแลบ Channel นะ
แล้วก็เจอกันในห้อง Open Chat นะสวัสดีครับ
ก็วันนี้มีอะไร ตั้งเยอะแยะอะไรวะเนี้ย อ๋อ แพ็คนี่ฮะ เพิ่งเติมไปนะ เดี๋ยวจะมากดกัน เดี๋ยวเขา subscribe ออกมันรับไปเลยใช่ไหมโอเค ก็มาดูกันนะฮะว่า ของที่ซื้อมารอบนี้เราจะได้อะไรกันบ้าง เนื่องจากเขาบอกว่าอย่าดองของไว้นาน นะฮะ ผมก็เลยจะเอามากดให้หมดไปเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ที่เข้ามากาลากรนี่ไม่ใช่ว่าจะลงนะฮะ ช็อปมันเพิ่งรี ผมรู้ ผมเห็น ฮะ แสงมืด เอ๊ะ 40 ใบ ได้อีกหนึ่งหรือเปล่านะ แลกมาก่อนแล้วกัน ยังไงก็ต้องแลกชื่อ โอ้ เหมือนมีเดวิลหลายตัวแฮะ มีอะไรให้แลกอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้ว ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ผมแลกอะไรได้ไปแล้วบ้าง มา ก็ รอบนี้นะ สกอร์ปีใหม่มี 105 ใบก็คงกด 100 ใบแหละ แล้วก็แสงมืด 14 ใบนะฮะ โดยที่ 14 ใบเหรอ อ๋อ 14 ใบก็ยังไม่ถึงการันตีตรงนี้เนาะ อ๋อ แต่เรามีแสงมืด 4-5 ใบ เนี่ยใช้ 30 แลก 1อะ เราได้อันนี้ 1 ใบนะ คงกดแค่นี้แหละ มาประเดิมด้วยสกอร์ฟรี 1 เม็ด เบาๆ เบาๆ ไหนเช็คดวงวันนี้สิ ดวงวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจไหม ฮะ อุ้ย 4 ดาวมา 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้ง เอ้ย 7 ครั้ง เอ้ย 8 ครั้ง โอเค กูปิด live ละ กูไม่กดแล้ววันนี้ <laughs> เฮ้ย 10 ครั้งแล้วนะ นี่ 11 12 ครั้งแล้วเปล่าเนี่ย มาทีเดียวเราเงียบไปเลยวะ รู้สึกลางไม่ดีละ เดี๋ยว เฮ้ย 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 เกินไปพ่อหนุ่มคอมดูอาดเพิ่งจะเปไปสดๆ สนับสนุนกันขนาด นี่คือกี่ครั้งแล้วอะ20 ครั้งได้แล้วไหม คือ200กาชาไม่ออก4ดาวก็คือถ้ากดสกอร์เหลืองคือไม่ออก5ดาวเลยนะ พอหนุ่ม ถามจริง โอ้ โอ้มาเป็น4ดาวแสงมืดเลยเว้ย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยมาแล้วโอเค1เอาสัก7ละ3 4 5 6 7อ่ะโอเค สัก7รอบเผื่อจะได้แสงมืด ใน10โลต่อไป จัดไปทีละใบเลยครับจัดไปเลยครับไม่มีดงไม่มีดองไม่มีแล้วไอช่องเพิร์ดแลบที่ดองเป็น100ใบมาเปิดน่ะ นะดองไปแม่งก็ไม่ออก <laughs> ดองไปแม่งก็เกลืออยู่ดี ไอ้บ้าเอ้ย สรุปเป็นที่ไอดีไม่ดอง ไม่ดองก็ไม่ออกดองก็ไม่ออกไอ้บ้าเอ้ยไม่ออกจริงดิ ฮะ ชึบ เฮ้ยเดี๋ยวเรากด สกอร์ปีใหม่เราได้อีก3ใบป่ะ100ก็3ใบใช่ไหม ทำไม3ดาวร่วนอะ ฮะเป็น10ใบได้3ดาวร่วน ลางมันมาเลยว่ะ นี่คือผมก็ยังนั่งลุ้นอยู่ทุกดอกที่มันเปิดไปเลย มาอันเนี้ย ผมรู้สึกได้เลย ผมรู้สึกได้เลยว่าแม่ง3ดาวเฮ้ย <laughs> ให้ตายดิ ฮะ โอเคครับ 5,000 เป็น0เป็นอย่างนี้นี่เองอุ๊นิวไม่เคยได้น้องแมวมาก่อน แมวสีทองสีดาวแต่ถ้าให้ดี สีดาวมาแล้วถ้าใจดีเอาแมวไปใส่เกาะ ออกมาเป็นพาลาดินแสงอะไรอย่างงี้ ฮะ ดากอนไนท์แสงงี้ สักทีเหอะไอดีผมอะโพแสงก็ได้ตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยสี่ดาวมารัวๆเลยวะ สี่ดาวมารัวๆเลยวะเฮ้ยสี่ดาวมารัวๆเลยวะ ก็สี่ดาวต่อไปดี มา ไอ้นี่5ใบได้แสงมืดอีก1ทำไมมันติ่ง5วะ ซึ่งเอ๊ะเดี๋ยววันนะมันกด ไอ้ ฟีนิกซ์ได้ไหม ไม่ได้เนาะไม่ได้ add ฟีนิกซ์เข้ามาให้ โอเคเดี๋ยวกดอันนี้กดทีละใบให้มันครบ30เนาะ ฮะ 5 ดาวว่ะ5 ดาวโผล่มาใน live ผมไม่ใช่ live คลิปผม ไม่ได้ live เมา แถมปลาทำไมถึงไม่มาตอนแสงมืดวะ ฮะ ไป อันนี้กดไปยาวๆ อีก100 ใบ3โอ้โห4 ดาวมาเพียบ4โอ้โห4 ดาวมาอย่างเพียบ5โอ้โห5 ดาวมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เริ่มเหี่ยวแล้ว มา แลกมาได้อีก3 ใบมีทั้งหมด4 ใบยอดรวมนะฮะ ไอ้บ้า เป็น50 ใบขาดแสงมืดอีก20 ใบเนาะก็จะได้4-5 ดาวอีกใบหนึ่งนะ มา3 ใบสุดท้ายครับ3 ใบสุดท้ายของวันนี้3 ใบของวันนี้ กดไปเกือบ20 ใบอ่ะ นี่ผมไม่เห็นแสง5 ดาวมาน่าจะเกิน100 ใบจากไอ้3-5 ดาวแสงมืดแล้วนะ คือดูจากไมเลทเอาก็ได้ เนี่ย ก็ นับยังไงวะ70 ใบ ใช่ปะ หมื่นวะ อันนี้คือ5 ดาว4-5 ดาว70 70 ใบได้4-5 ดาว1 ใบ ตอนนี้ครบ4-5 ดาวครบไปแล้ว3 ใบ โดยที่ผมกด ก็ประมาณ140 กว่า 140 กว่าแล้วนะตั้งแต่รอบหลังมานี้คือผม ล่าสุดที่ผมได้5 ดาวการันตีไปอ่ะผมก็เริ่มไม่ดองแล้ว แล้วกดรัวๆเลยมีอะไรผมก็กดมีอะไรผมก็กด140 100เกือบ200 ใบได้แล้วมั้งเนี่ย ประมาณ140 กว่าใบไม่ถึง200ไม่ถึง200คิดว่าไม่ถึง200นะ100กว่าใบละที่กดแบบวิธีนี้นะมีอัดคลิปบ้างไม่อัดคลิปบ้างแม่งก็ไม่มาอยู่ดี เมื่อกี้ก็คือได้แค่อาร์คน้ำกับจากน้ำอะ ชีวิตเศร้าๆของเราอาร์คน้ำจะ10 ตันแล้วอะ สมุดอาร์คน้ำตันวะ นะ จากน้ำมาอีกตัว ทำไมไม่เอาจากแสงมืดมาไม่มีอ่ะ คือ จะได้เอาเศษไปกินไง ไม่มีก็ไม่รู้จะไปให้ใครกินใช่ไหม เนาะ ไหนแมวแสงมันทำอะไรได้เนี่ยผมไม่เคยได้เพิ่งได้มา แต่ไม่เคยเห็นคนเล่นเลยนะ ตีบ้านได้ไหม ไม่น่าจะได้ อะไรเนี่ย Assassin Counter Attack ตายตายตาย ล่มจมแล้วกู โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลิ้นพันไปหมดแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย